LiberOffice Writer ข้อมูลการใช้งานเบื้องต้นดูจบแล้วทำได้เลย LibreOffice Template Template เอกสารราชการ LibreOffice Template สำหรับเอกสารราชการอัจฉริยะได้ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการสร้างเอกสารราชการ ซึ่งงอมีระเบียบ และข้อบังคับเป็นไปตามระเบียบงานสารบรรณที่ประกาศโดยสำนักนายกรัฐมนตรี โดยระเบียบดังกล่าวมีรายละเอียด และข้อกำหนดเกี่ยวกับงานเอกสารราชการอยู่หลายส่วน ซึ่งการจัดทำเอกสารให้เป็นไปตามระเบียบนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ส่งผลต่อความล่าช้าของงานเอกสารภาครัฐ สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์กรมหาชน ได้จัดทำมาโครงการพัฒนาเทมเพลตเอกสารราชการให้เป็นไปตามระเบียบงานสารบรรณในรูปแบบของ Open Document Format เพื่อส่งเสริมการใช้งานซอฟต์แวร์ ให้ถูกกฎหมาย ลดต้นทุน ทางด้าน license แก่หน่วยงานภาครัฐ ทั่วประเทศ และอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานรัฐ ที่เปลี่ยนมาใช้ LibreOffice หรือโปรแกรม Office ที่รองรับมาตรฐาน โอ ดี เอฟ โดยการจัดทำเทมเพลตชุดนี้ขึ้นมาล่าสุดเทมเพลตราชการชุดนี้ได้มีการปรับปรุงใหม่อีกครั้ง เพื่อรองรับการทำงานบน LibreOffice เวอร์ชันห้า ที่มีความสามารถมากขึ้น และรองรับการทำทางงานควบคู่กับเอกสาร Microsoft Office เอ็กซ์ เอ็ม แอล เปรียบเทียบกับเวอร์ชัน สามจุดหก ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เทมเพลตเวอร์ชันก่อนหน้านี้รองรับ คู่มือฉบับนี้จะแนะนำวิธีการใช้งานเทมเพลตเอกสารราชการบน LibreOffice เวอร์ชัน ห้าจุดสาม ไปจนถึงการอัปเดต และวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น การกำหนดข้อมูลผู้ใช้งานก่อนการเริ่มใช้งาน เทมเพลตเอกสารราชการชุดนี้มีการออกแบบในส่วนของข้อมูลผู้ใช้งาน โดยเทมเพลตจะดึงข้อมูลที่จำมาเป็นต้องระบุในเอกสารในส่วนของข้อมูลและผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นชื่อตำแหน่งหน่วยงานสังกัดที่อยู่ไปจนถึงเบอร์โทรศัพท์และอีเมล โดยการที่เทมเพลตจะดึงข้อมูลเหล่านั้นขึ้นมาแสดงในเอกสารได้นั้น ผู้ใช้งานจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อบันทึกลง ในฐานข้อมูลของเทมเพลตนี้เสียก่อน วิธีการกำหนดข้อมูลผู้ใช้งานทำได้ โดยไปที่เมนู Smart Template ข้อมูลผู้ใช้ จากนั้นจะมีหน้าต่างแบบฟอร์มให้กรอกข้อมูลส่วนตัวลงในช่องดังกล่าว ให้ครบถ้วนเพื่อข้อมูลเหล่านี้จะปรากฏในเอกสารอัตโนมัติเมื่อเราได้เรียกใช้เอกสารเทมเพลตราชการภายใต้เมนู Smart Template การกำหนดข้อมูลผู้ใช้งานก่อนการเริ่มใช้งาน หลังจากข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้คลิกปุ่มยืนยันและบันทึกข้อมูลจากนั้นทดลองเรียกเปิดเทมเพลตราชการภายใต้เมนู Smart Template อีกครั้ง ซึ่งจะเป็นว่าข้อมูลที่กรอกลงไปเมื่อสักครู่จะปรากฏบนเอกสารให้อัตโนมัติ การกรอกข้อมูลลงในเทมเพลตเอกสารราชการเอกสารเทมเพลตที่เรียกเปิดขึ้นมานั้น หากสังเกต จะเห็นว่ามีข้อความบางส่วนมีพื้นหลังเป็นสีเทา ซึ่งบางส่วนจะมีตัวหนังสือเป็นสีฟ้า หรือเขียว และบางส่วนจะเป็นข้อความสีดำข้อความที่มีพื้นหลังเป็นสีเทานั้น คือข้อความอัตโนมัติที่โปรแกรมได้สร้างขึ้นมาสีเทาที่ปรากฏนี้เมื่อสั่งพิมพ์จะไม่ปรากฏบนเอกสารที่สั่งพิมพ์ส่วนข้อความที่มีตัวอักษรเป็นสีฟ้า หรือสีเขียว นั้นเป็นข้อความที่แสดงให้ผู้ใช้งานเห็นว่าให้ผู้ใช้งานพิมพ์ข้อความในตำแหน่งดังกล่าว โดยวิธีการใช้งานนั้นเริ่มจากการนำเมาส์คลิกลงไปในตำแหน่งที่มีข้อความที่พื้นหลังสีเทาและตัวหนังสือสีฟ้า เมื่อคลิกลงไปบนข้อความที่ต้องการแก้ไขแล้ว ให้พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปได้ทันที โดยเมื่อพิมพ์ข้อความลงไปแล้วข้อความใหม่ จะไปแทนที่ข้อความเก่าบนเทมเพลตให้อัตโนมัติ การกรอกข้อมูลในส่วนเรื่อง เรียนและการเพิ่มอ้างถึงและสิ่งที่ส่งมาด้วยเทมเพลตเอกสารราชการชุดนี้ได้มีการออกแบบ และกำหนดขนาดตัวอักษร ระยะห่างระหว่างบรรทัดตามระเบียบงานสารบรรณ ซึ่งบางจุดในเอกสารจะมีการป้องกันการแก้ไขเอาไว้เช่นในส่วนของเรื่อง เรียนซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเอกสารในจุดนี้ผู้ใช้งานไม่สามารถลบหรือแก้ไขรายละเอียด ในส่วนนี้ได้หากทดลองลบข้อความในส่วนนี้จะมีข้อความแจ้งเตือนดังรูป ตัวอย่าง วิธีการใช้งานที่ถูกต้องคือเมื่อต้องการเพิ่มข้อความในช่องเรื่องหรือเรียนให้นำเคอร์เซอร์วางไว้ในช่องด้านหลังข้อความแล้ว จึงพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไป กรณีที่มีการอ้างถึงเอกสารอื่นแล้ว ต้องการเพิ่มส่วนของอ้างถึงลงในเอกสารราชการให้ไปที่เมนู Smart Template แทรกอ้างถึง หลังจากแทรกอ้างถึงด้วยเมนู Smart Template แล้ว ในเอกสารใต้หัวข้อเรียนจะปรากฏส่วนของการอ้างถึงขึ้น มาให้นำเคอร์เซอร์วางในช่องด้านหลังแล้วพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไป จะปรากฏส่วนของสิ่งที่ส่งมาด้วยให้นำเคอร์เซอร์วางภายในช่องด้านหลังแล้วพิมพ์ข้อความที่ต้องการ การยกเลิกส่วนอ้างถึงและสิ่งที่ส่งมาด้วยเมื่อแทรกส่วนอ้างถึงและสิ่งที่ส่งมาด้วยแล้ว ต้องการยกเลิกหรือลบส่วนใดส่วนหนึ่งของทั้งสองส่วนนี้ออกจะต้องทำผ่านเมนู Smart Template โดยการลบทำมาได้ โดยเลือกเมนู Smart Template ลบอ้างถึง หลังจากใช้คำสั่งดังกล่าวส่วนของอ้างถึงก็จะถูกลบหายไปและการลบส่วนของสิ่งที่ส่งมาด้วย สามารถทำได้โดยการไปที่เมนู Smart Template ลบสิ่งที่ส่งมาด้วย หลังจากใช้คำสั่งดังกล่าวส่วนของสิ่งที่ส่งมาด้วยก็จะถูกลบหายไปการเปลี่ยนข้อความคำมาลงท้ายสำหรับข้อความคำลงท้ายนั้น ผู้พัฒนาได้ออกแบบในส่วนของคำมาลงท้าย โดยสร้างรายการให้ผู้ใช้ได้เลือกคำมาลงท้ายยอจากรายการที่มีอยู่วิธีการเลือกคำลงท้าย ให้สังเกตก่อนว่าคำลงท้ายที่ปรากฏในเอกสารขณะนั้นเป็นข้อความอัตโนมัติโดยมีพื้น หลังของข้อความเป็นสีเทาหรือไม่จากนั้นนำเมาส์คลิกที่ข้อความคำลงท้ายที่เป็นข้อความอัตโนมัติ หลังจากเลือกคำลงท้ายที่ต้องการแล้วข้อความคำลงท้ายในเอกสารจะถูกเปลี่ยนตามข้อความที่เลือกไว้ การแทรกคำลงท้ายในกรณีที่ข้อความอัตโนมัติหายไปในบางครั้งผู้ใช้งานอาจจะเผลอลบคำลงท้ายทิ้งไปแล้ว ต้องการเรียกข้อความคำลงท้ายอัตโนมัติคืนกลับมาให้เริ่มจากการนำเคอร์เซอร์วางณตำแหน่งของคำมาลงท้าย จากนั้นให้ไปที่เมนู Smart Template แทรกคำลงท้ายแทรกข้อความลงท้าย ข้อความคำลงท้ายที่เป็นข้อความอัตโนมัติ ก็จะปรากฏณตำแหน่งของคำลงท้ายในเอกสาร การจัดตำแหน่งของคำลงท้ายกับชื่อผู้ลงนามตามระเบียบงานสารบรรณตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีตำแหน่งช่องชื่อผู้ลงนามกับคำลงท้ายนั้น จะต้องกึ่งกลาง ซึ่งกันและกันผู้พัฒนา จึงได้ออกแบบวิธีการจัดตำแหน่งของคำลงท้ายกับชื่อผู้ลงนามแบบอัตโนมัติ เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานเอกสารราชการของผู้ใช้ให้สะดวกมากยิ่งขึ้นวิธี การจัดตำแหน่งคำมาลงท้ายกับชื่อผู้ลงนามให้กึ่งกลาง ซึ่งกันและกันทำได้ โดยการไปเลือกที่เมนู Smart Template จัดตำแหน่งคำลงท้าย หลังจากเลือกเมนูดังกล่าวแล้ว ชื่อผู้ลงนามกับคำลาลงท้ายจะถูกปรับให้กึ่งกลาง ซึ่งกันและกันแบบอัตโนมัติ การแทรกคำต่อหน้าระเบียบงานสารบรรสารบรรกษาโดยสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการระบุเกี่ยวกับกรณีที่เอกสารมีความยาวมากกว่าหนึ่งหน้าไว้ว่าจะต้องมีข้อความต่อหน้าเพื่อป้องกันการปลอมแปลงเปลี่ยนแปลงเอกสารหนังสือราชการ ซึ่งผู้พัฒนาได้ออกแบบการต่อหน้าเอกสารแบบอัตโนมัติ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน โดยเมื่อเอกสารมีความยาวมากกว่าหนึ่งหน้ากระดาษแล้ว ต้องการแทรกคำต่อหน้าให้ไปที่เมนู Smart Template แทรก ต่อหน้า หลังจากแทรกคำต่อหน้าแล้ว จะปรากฏกล่องข้อความที่ดึงเอาเนื้อหาในหน้าถัดไปของเอกสารบนด้านท้ายของเอกสารหน้านั้นๆ ดังรูปตัวอย่าง การแทรกชั้นความลับและชั้นความเร็วลงในเอกสารตามระเบียบงานสารบรรณที่ประกาศโดยสำนักนายกรัฐมนตรีมีการกล่าวถึงระเบียบสำหรับเอกสารชั้นที่เป็นความลับและเอกสารที่เร่งด่วนเอาไว้ว่า หากเอกสารที่เป็นความลับจะต้องระบุชั้นความลับ โดยการประทับตราชั้นความลับลงบนเอกสาร โดยชั้นความลับจะมีสามระดับคือลับลับมาก และลับที่สุดสำหรับเอกสารที่เร่งด่วนก็เช่นเดียวกันหากต้องการระบุความเร่งด่วนขององค์เอกสาร จะต้องประทับตราเพื่อระบุชั้นความเร็วลงบนเอกสาร โดยชั้นความเร็วจะมีสามระดับคือด่วนด่วนมาก และด่วนที่สุด ผู้พัฒนา จึงได้ออกแบบการระบุชั้นความลับและชั้นความเร็วลงในเอกสาร โดยสามารถทำมาผ่านเมนู Smart Template ได้ โดยการไปที่เมนู Smart Template แทรก ชั้นความลับและเลือกชั้นความลับที่ต้องการประทับลงในเอกสาร การเปลี่ยนระดับชั้นความลับและระดับชั้นความเร็วเมื่อแทรกระดับชั้นความลับและชั้นความเร็วลงในเอกสารแล้ว ต้องการเปลี่ยนระดับชั้นความลับหรือชั้นความเร็วเป็นระดับอื่นๆ สามารถทำได้โดยการไปที่เมนู Smart Template แทรกชั้นความลับหรือชั้นความเร็วแล้ว เลือกระดับชั้นที่ต้องการเปลี่ยนได้ทันที การลบชั้นความลับและชั้นความเร็ววิธีลบตราประทับชั้นความลับและชั้นความเร็วให้ลบโดยการเลือกเมนู Smart Template ลบชั้นความลับในกรณีที่ต้องการลบชั้นความลับและเลือกเมนู Smart Template ลบชั้นความเร็วในกรณีที่ต้องการลบชั้นความเร็ว การทำสำเนาเอกสารราชการตามระเบียบงานสารบรรณมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการทำมาสำเนาเอกสารไว้ผู้พัฒนา จึงได้ออกแบบความสามารถในการทำมาสำเนาเอกสารราชการอัตโนมัติ เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานให้กับผู้ใช้ โดยการทำมาสำเนาเอกสารราชการสามารถเลือกสำเนาได้สองลักษณะคือทำมาสำเนาพร้อมตราประทับและทำมาสำเนาโดยไม่ต้องการตราประทับบนเอกสาร โดยตราประทับในที่นี้หมาย รวมถึงตราประทับชั้นความลับชั้นความเร็วและตราประทับสำเนาและสำเนาคู่ฉบับ ด้วยการทำมาสำเนาพร้อมตราประทับให้เริ่มจากเลือกเอกสารเทมเพลตราชการที่มีการ บุบุข้อมูลในเอกสารจนครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จากนั้นให้เลือกเมนู Smart Template ทำมาสำเนาพร้อมตราประทับ